เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องด่วนนะครับโดยกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนสั่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับให้ปิดด่านจุดผ่อนปรนทั่วประเทศเลยให้เหลือเพียงจุดผ่านแดนถาวรจังหวัดละ1แห่งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ครับกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว1698 ลงวันที่ 20 มีนาคม 2563 เรื่องการพิจารณาระงับการใช้ช่องทางณจุดผ่านแดนถาวรจุดผ่อนปรนการค้าและจุดผ่อนปรนพิเศษเป็นการชั่วคราวในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับตามที่กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งจังหวัดทราบแนวทางปฏิบัติในการพิจารณาระงับหรือปิดจุดผ่านแดนประเภทต่างๆเป็นการชั่วคราวในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อประกอบการพิจารณาดำเนินการของจังหวัดในการระงับการเข้าออกของคนยานพาหนะและสิ่งของณจุดผ่านแดนและช่องทางเข้าออกทุกประเภทในพื้นที่เป็นการชั่วคราว ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งมีแนวโน้มแพร่ระบาดที่รุนแรงขึ้นกระทรวงมหาดไทยจึงขอให้จังหวัดชายแดนที่มีช่องทางผ่านแดนในพื้นที่พิจารณาดำเนินการตามแนวทางดังนี้ 1. ระงับการใช้ช่องทางณจุดผ่อนปรนการค้าและจุดผ่อนปรนพิเศษทุกแห่งในพื้นที่เป็นการชั่วคราวนะครับ 2. สำหรับจุดผ่านแดนให้จังหวัดพิจารณาระงับการใช้ช่องทางณจุดผ่านแดนถาวรทุกแห่งในพื้นที่เป็นการชั่วคราวกรณีหากพิจารณาเห็นว่ายังมีความจำเป็นในการใช้ช่องทางขอให้เหลือจุดผ่านแดนถาวรในพื้นที่จังหวัดละไม่เกิน1แห่งสำหรับจังหวัดเชียงรายให้เหลือด้านประเทศละ1แห่งโดยให้กำหนดเงื่อนไขการใช้ช่องทางให้เหมาะสมเพื่อให้สามารถดำเนินการคัดกรองการเข้าออกได้อย่างมีประสิทธิภาพและให้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการในการตรวจคัดกรองแยกกักกักกันหรือคุมไว้สังเกตเพื่อการเฝ้าระวังป้องกันและการควบคุมจากผู้ที่เดินทางมาจากท้องที่หรือเมืองท่านอกราชอาณาจักรกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติและกรมควบคุมโรคกำหนดอย่างเคร่งครัดกรณีผู้ที่เดินทางมาจากท้องที่หรือเมืองท่านอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นเขตโรคติดต่ออันตรายให้กักบุคคลดังกล่าวไว้ณสถานที่ที่กำหนดกรณีคนต่างด้าวให้กักกันณโรงแรมที่กำหนดไว้โดยให้บุคคลผู้นั้นเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเอง กรณีคนไทยให้นำตัวส่งไปกักกันณที่พำนักหรือที่พักอาศัยตามภูมิลำเนาของบุคคลนั้นเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 14 วัน กรณีผู้ที่เดินทางมาจากท้องที่หรือเมืองท่านอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่องตามประกาศของกรมควบคุมโรคให้กักกันบุคคลดังกล่าวไว้ณสถานที่ที่กำหนดกรณีคนต่างด้าวให้กักกันณโรงแรมที่กำหนดไว้โดยมีระบบแอปพลิเคชันติดตามตัวกรณีคนไทยให้อยู่ในพื้นที่พำนักของตนเองและอาจอนุญาตให้ไปในบางสถานที่ที่จำเป็นได้เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 14 วันและในกรณีที่สถานการณ์แพร่ระบาดมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นให้จังหวัดมีคำสั่งระงับการใช้จุดผ่านแดนถาวรดังกล่าวทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามหนังสือฉบับนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าวันนี้กระทรวงมหาดไทยได้มีมาตรการก็คือให้ระงับการใช้ช่องทางณจุดผ่อนปลนการค้าจุดผ่อนปลนพิเศษทุกแห่งในพื้นที่เป็นการชั่วคราวนะครับสำหรับจุดผ่านแดนถาวรนะครับก็ให้ระงับเป็นการชั่วคราวนะครับโดยให้เหลือจุดผ่านแดนถาวรในพื้นที่จังหวัดละไม่เกิน1แห่งส่วนในจังหวัดเชียงรายก็ให้เหลือด้านประเทศละ1แห่ง และในกรณีสถานการณ์แพร่ระบาดที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับให้จังหวัดมีคำสั่งระงับการใช้จุดผ่านแดนถาวรทันทีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 กันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ